เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับเรากลับมาว่ากันต่อ สถานการณ์โควิดซึ่งหนักหนาสาหัสจริงๆคงไม่มีใครปฏิเสธได้ที่เห็นตัวเลขกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันต้องยอมรับว่ายังไม่ได้เอาตัวเลขของการตรวจ antigen test เข้ามารวมด้วย
ค่ะ ค่ะ
และก็ชัดเจนนะครับว่าคนที่ผล antigen test เป็นบวก อาจจะมีค่าความผิดพลาดประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องตีซะว่า เก้าสิบห้า คนในร้อยคน
อืม
ที่ antigen test เป็นบวกก็ใช่นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขมันมากกว่าที่เราเห็นทุกวัน ประเด็นที่ผมจะบอกต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมครับผมขออนุญาตใช้คำว่ามันเป็นความหวังของพวกเราจริงๆทุกคน ก็คือ การเข้าปฏิบัติการเพื่อจะแก้ไขปัญหาที่ระบบสาธารณสุขกำลังจะรับไม่ไหว เพราะ จำนวนผู้ติดเชื้อมันเพิ่มจำนวนขึ้นและเจ้าสายพันธุ์เดลต้า มันทำให้อาการทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วกว่าสายพันธุ์เดิมเพราะฉะนั้น มันยิ่งยกกำลังสอง เมื่อวานนี้ดีใจนะฮะโดยส่วนตัวที่ได้เห็นประกาศแนวทางของกรมการแพทย์
อืม
เป็นการประกาศลงวันที่สามสิงหาคมลงนามโดยท่านอธิบดีกรมการแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์ มีหนังสือไปถึงสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด โรงผู้อำนวยการโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษา โรงพยาบาลในสังกัดกทม โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงกลาโหมและโรงพยาบาลเอกชนก็สรุปว่า ไปถึงทุกโรงพยาบาลทุกสังกัดทั่วประเทศ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งน้องไบรท์ กรมการแพทย์ขอแจ้งแนวทางการดูแลผู้ที่มีผลตรวจเชื้อโควิดด้วย antigen test เป็นบวก
อืม
เอ ที เค เป็นบวกไม่ใช่ พี ซี อาร์ นะฮะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง
ถ้า เอ ที เค เป็นบวก เราจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าผู้ติดเชื้อเข้าข่ายค่ะ ก็คือสามารถรับยาและเข้ารับการรักษาแบบ Home Isolation ได้เลยทันที
ฟังชัดๆ
ค่ะ
เข้า เอช ไอ อันนี้ไม่แปลก
ค่ะ
เพราะทำมาก่อนแต่ที่สำคัญรับยาด้วย
ใช่
และเราย่อมต้องคาดหมายว่าหมายถึงยา ฟาวิพิราเวีย
ฟาวิพิราเวีย
ซึ่งเป็นทางออกของประเทศไทยอย่างที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์วันก่อนก็บอกออกมาใช่ไหม จนเกรงว่าจะขาดซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ข้อที่สองอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ซึ่งก็เห็นด้วยว่าควรจะเป็น
ถ้าจำเป็นจะต้องเข้ารับการรักษาในลักษณะ Community Isolation หรือในสถานพยาบาล คนกลุ่มนี้ที่เราเรียกว่าผู้ติดเชื้อเข้าข่ายคือเอ่อตรวจ Antigen Test Kit แล้วเป็นบวกเนี่ยค่ะ ควรจะได้รับการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ คู่ขนาน
อืม
และให้แยกผู้ป่วยโควิดก็คือ Antigen Test Kit เป็นบวกเนี่ยระหว่างรอผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ให้แยกออกจากกันนะคะ เพราะการตรวจด้วย เอ ที เค หรือ Antigen Test Kit เนี่ยบางทีให้ผลบวกลวงได้ประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อ่านี่ฮะแปลว่าชัดเจน คือถ้ามันมีโอกาสที่ผลเป็นบวก antigen test แต่อาจจะ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ว่ายังจริงๆแล้วไม่ได้ติด เอาไปรวมกับคนที่ตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วซึ่งติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมกับคนที่บางทีไปรวมแล้วเขาจะติดถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่ก็ให้ทำคู่ขนาน แล้วเข้าระบบของ โคอ่าเขาเรียกนะ Community Isolation ได้เช่นเดียวกันแต่ให้แยกกันอยู่ก่อนจนกว่าผล
โฮมไอ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
พี ซี อาร์ จะออก ในท้ายคำสั่งเนี่ยระบุว่ายังไง จึงเรียนมาผู้โปรดพิจารณาดำเนินการต่อไปด้วยจะเป็นพระคุณยิ่ง คือ ต้องดำเนินการครับน้องไบร์ท
ค่ะ
เพราะปัญหาที่เรานำเสนอเป็นประเด็นขึ้นมาหลายครอบครัวหลายชีวิตที่ต้องสูญเสียไป มันเพราะอะไรล่ะ
อืม
คงไม่ต้องขยายความซ้ำ ขณะเดียวกัน แล้วก็มองต่อไปอีกนะครับท่านที่ดีกรมการแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์ท่านให้สัมภาษณ์ แนะแนวทางเรื่อง Home Isolation กับประชาชน สำคัญตอนนี้ข้อแรกคืออะไรน้องไบร์ทช่องทางการติดต่อถูกไหม
ค่ะ
เพื่อจะเข้าระบบหรือถ้าอาการเยอะต้องส่งต่อ ทำอย่างไร ประเด็นแรก คุณหมอสมศักดิ์บอกนะครับว่า Home Isolation ยังไม่ได้ใช้ทั่วประเทศนะฮะ จะใช้ในพื้นที่ระบาดหนักก็คือ
กรุงเทพกับปริมณฑลค่ะ
ขณะเดียวกันประเด็นต่อมา ถ้าตรวจ antigen test แล้วติดเชื้อโควิดผลเป็นบวกเนี่ยน้องไบร์ท
อืม
ให้ลงทะเบียนไปที่เบอร์เดียวนะฮะ
หนึ่งสามสามศูนย์ค่ะหนึ่งสามสามศูนย์แล้วกดสิบสี่นะคะ
กดสิบสี่ อันนี้ก็เหมือนกับที่เราบอกไปเมื่อวานนี้ถูกไหม
ค่ะ
หนึ่งสามสามศูนย์กดสิบสี่
ตอนนี้เขามีการเพิ่มคู่สายเป็น สามพัน คู่สายแล้วนะคะ
นะฮะ โดยสปสชสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสัญญากับกรมการแพทย์ว่า จะมี เอส เอ็ม เอส ตอบรับทุกคนเป็นอย่างน้อย
ใช่อย่างน้อยก็ต้องตอบกลับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ
แล้วจากนั้นสปสชจะดูว่าที่ตั้งของบ้าน ที่แจ้งเข้ามาที่หนึ่งสามสามศูนย์กดสิบสี่ อยู่ในเขตพื้นที่ไหน แล้วก็จะเลือกสถานพยาบาลที่ใกล้บ้าน เป็นศูนย์บริการสาธารณสุขของกทมหรือโรงพยาบาลที่ร่วมโครงการ Home Isolation ก็แล้วแต่กรณีคือสปสชรู้ว่าอยู่จุดไหนก็ตรงนั้นเลยว่าอ่ะ มีตรงนั้นมีอะไร
ค่ะ
ให้ไปจับคู่กันให้ได้ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
เพื่อ
ส่งข้าวส่งยาจะได้ดำเนินไปด้วยความสะดวกแล้วก็ใกล้บ้านพี่น้องประชาชน
ปัญหาต่อมาท่านอธิบดีสมศักดิ์บอก ถ้าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไม่รับการติดต่อกลับ
มีสามอย่างที่คุณผู้ชมจะต้องทำนะคะถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่ได้รับการติดต่อกลับหนึ่งก็คือโทรไปที่หนึ่งสามสามศูนย์อีกครั้ง แล้วแจ้งรหัสที่ได้รับมาผ่าน เอส เอ็ม เอส พร้อมกับแจ้งข้อมูลว่ายังไม่รับการดูแลจากคลินิกหรือโรงพยาบาล
อันนี้คือกรณีที่อาการยังปกติแต่ถ้าอาการเริ่มฉุกเฉินแล้วอะ
ค่ะ รุนแรงจริงๆต้องรีบเอาส่งโรงพยาบาลให้โทรหนึ่งหกหกเก้า
นะ โดยคุณหมอสมศักดิ์บอกว่ามีการตกลงในภาพรวมของกทมทุกเขต ว่ากทม จะมีเบอร์ประจำเขต ท่านอยู่ที่เขตปกครองไหน ให้จดเบอร์โทรศัพท์เอาไว้เลยเดี๋ยวน้องไบร์ทฮะ
ค่ะ
เขาจะมีเบอร์ประจำเขตเขตละยี่สิบคู่สาย
อืม
ตามที่ตกลงกันเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงรับโทรศัพท์
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ช่วงดึก
คู่สาย
ท่านยอมรับว่า
อาจจะลดลงนะคะ จาก ยี่สิบ คู่สายอาจจะเหลือไม่ถึง สิบ คู่สายอะค่ะ
แต่กลางวันเนี่ย
กลางวันเนี่ยมี ยี่สิบ คู่สายต่อเขต ดังนั้น ห้าสิบ เขตของกทมก็จะมี หนึ่งพัน คู่สายที่จะคอยให้บริการรับโทรศัพท์ของพี่น้องประชาชนค่ะ
ทั้งเขตเหล่านี้ก็แน่นอนสามารถที่จะติดต่อประสานงานรวมถึงร้องทุกข์เกี่ยวกับโควิด แล้วก็ลงทะเบียนเข้าสู่ Community Isolation ใช่ไหมน้องไบร์ท
ได้ด้วยใช่ค่ะ
นี่ฮะ คุณหมอสมศักดิ์บอกอย่างนี้เราก็ต้องไปดู ผมก็ไปค้นในเพจของกรมควบคุมโรค เบอร์โทรศัพท์ออกมาแล้วน้องไบร์ท
อืม
ก็ไปตรวจสอบดูนะเขาแบ่งเป็นกรุงเทพเหนือก็จะมีจตุจักรดอนเมืองบางเขนบางซื่ออย่างผมเนี่ย ต้องจดเลย เผื่อไปติดเชื้อผมต้องประสานที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หก หก
เป็นเบอร์ของเขตบางเขน
นี่อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ท่านผู้ชมเข้าไปค้นหาเบอร์แล้วต้องติดเอาไว้ตัวใหญ่ๆที่บ้านเลยน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ ก็จะแบ่งเป็นกรุงเทพเหนือกรุงเทพกลางกรุงเทพตะวันออกกรุงเทพใต้
กรุงเทพใต้
กรุงธนเหนือกรุงธนใต้
กรุงธนใต้
แบ่งอย่างนี้นะท่านผู้ชมฮะ อธิบดีกรมการแพทย์บอกนะครับว่านายรัฐมนตรีมอบหมายให้ท่านอธิบดีเป็นประธาน ตกลงเรื่องรวมเบอร์แบบบูรณาการอย่างที่ย้ำไปก็คือหนึ่งสามสามศูนย์ก่อน แล้วสปสช.จะเป็นผู้แจกจ่ายกระเคส ไปตามคลินิกหรือโรงพยาบาลร่วมว่าจุดไหนที่อยู่ใกล้ถูกไหมฮะ แล้วมีเบอร์ประจำเขต กรณีที่คลินิกไม่ติดต่อกลับไปหรือเขตไม่อ่านหรือเป็นปัญหาว่าโรงพยาบาลไม่ได้โทรกลับ เขตจะรับเรื่องและจะดำเนินการจัดหาคลินิกคือทำอีกชั้นหนึ่งเนี่ยน้องไบร์ท
ก็จะจับคู่ให้ได้เร็วที่สุดเนี่ยค่ะ
ทั้งหมดนี้ กรณีหนึ่งหกหกเก้ากรณีท่านมีอาการแล้ว
ใช่แล้วก็เหมือนกับฉุกเฉินหรือว่ารุนแรงจริงๆอะค่ะอันนี้ก็โทรหนึ่งหกหกเก้านะคะ
ซึ่ง
คือฉุกเฉินไม่มีรถมารับก็โทรหนึ่งหกหกเก้าค่ะ
โดยจะบวกกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินและศูนย์เอราวัณของกทมที่จะไปรับผู้ป่วย
ค่ะ
มันก็จะได้แบ่งงานกันออกมานะฮะคือสปชสปสชเป็นแม่เลยหนึ่งสามสามศูนย์ กรณีที่ฉุกเฉินแล้ว ต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็จะเป็นหนึ่งหกหกเก้า ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยโทรมันทุกเบอร์ น้องไบร์ทลองนึกออกเพราะเวลาคนมันดิ้นรนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันโทรหมดเลยหนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งสามสามศูนย์ถูกไหมฮะน้องไบร์ท
ค่ะ
สุดท้าย ท่านทีบอกนะครับว่าจังหวะนี้เนี่ยนะ กรณีปัญหาถ้ามีปัญหาอะไรอย่างน้อยเขตแต่ละเขตก็จะมีอะไร
ก็จะมีเบอร์มีเบอร์ของเขตท่านเองอะค่ะ
แล้วก็มีศูนย์พักคอย
ค่ะ
ศูนย์พักคอยอย่างน้อยเขาจะไปสวอปซ้ำ
หรือว่าทำ พี ซี อาร์ เพื่อที่จะได้นำเข้าโรงพยาบาลต่อไป
นี่ฮะเพราะฉะนั้น เราเห็นภาพแบบนี้ และเราหวังจริงๆท่านผู้ชมครับว่าจะเกิดผลในทางปฏิบัติอันนี้ หมายถึงประชาชนคนทั่วไปที่กระจายตัวอยู่ตามจุดต่างๆจะอยู่บ้านจัดสรรจะอยู่คอนโดมิเนียมจะอยู่อพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีลักษณะของชุมชนถูกไหม ภาพใหญ่ เจาะลงไปที่ชุมชนเมื่อวานนี้ก็ดีใจเช่นเดียวกันที่ได้เห็นชมรมแพทย์ชนบท คุณหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจซึ่งก่อนหน้า ท่านเข้ามาช่วยคนกทมระดมแพทย์จากชนบทเข้ามาช่วยตรวจคัดกรองเชิงรุกมา แล้วก็เกิดโมเดลและเข้าใจว่าไปหารือกับกระทรวงสาธารณสุข จนเกิดโครงการเรียกว่า ตรวจเชิงรุกชุมชนในกทมแบบครบวงจร เตรียม antigen test เอาไว้ให้ สามแสน ชุด
ค่ะ
ฟาวิพิราเวียอย่างน้อย หกแสนเม็ด
หกแสนเม็ด
วัคซีนตามโมเดลต้องมีแต่ยังไม่บอกว่าเตรียมเอาไว้กี่โดสนะ โดยเป็นการประกาศโดยท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอเกียรติภูมิว่า กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับแพทย์ชนบท จัด ซี ซี อาร์ ทีม เป็นทีมจากภูมิภาคคือชนบทเนี่ยสามสิบเก้าทีม เข้ามาช่วยดูแลในกทมช่วง สี่ถึงสิบ สิงหาคมนี้ เป้าหมาย
จะไปคัดกรองเชิงรุกในชุมชน สองแสนห้าหมื่น รายค่ะ
ถ้าพบผู้ติดเชื้อ
ก็จะเอาเข้าระบบการดูแลรักษาที่บ้านและชุมชนนะคะ
และ
เตรียมยาฟาวิพิราเวียเอาไว้อย่างน้อย หกแสน เม็ด
อืม
แล้วก็พร้อมจะฉีดวัคซีนให้ด้วยในกลุ่มเสี่ยงค่ะ
ทีม ซี ซี อาร์ ทีมจากภูมิภาคที่ว่านี้ จะมีแพทย์หลากหลายสาขารวมถึงเภสัชกรพยาบาลเทคนิคการแพทย์ที่มีความชำนาญ ในการจัดการปฐมภูมิ สามสิบเก้า ทีมภูธร แบ่งเป็นภาคเลย เพราะฉะนั้นเขาคาดการณ์ว่าจะเพิ่มมากกว่า สามสิบเก้า ทีมในอนาคตอันใกล้ด้วย
ใช่ค่ะ
วิธีการถามว่าทำยังไงน้องไว้
อืม
เข้าไปที่ชุมชนนี้
ค่ะ
แล้วเข้าไปตรวจคัดกรองในชุมชนด้วย antigen test
ค่ะ
ถ้าพบผู้ติดเชื้อ เอาเข้าสู่ระบบการรักษาจะเป็น home หรือ community isolation ก็แล้วแต่เข้าระบบให้ทันที ก่อนหน้านี้ปัญหาก็คือคนในชุมชน ตรวจแล้วจะเข้ายังไงเข้าไม่ได้โทรไม่ติด
เข้าไม่ได้ อืม
อันนี้จะเป็นกรณีของ ชุมชนที่เข้าไปเชิงรุกไปหาท่านที่อยู่ชุมชน กรณีตรวจพบแล้วติดเชื้อ เข้า home หรือ community แปลว่าสีเขียว และถ้าเรามีอาการ
ถ้ามีอาการรุนแรงเขาก็จะส่งต่อนะคะ
นี่ฮะ ขณะเดียวกันติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงด้วยคือพอติดปุ๊บต้องถามเลย สัมผัสใคร
อืม
อยู่บ้านกับใคร
อ่า ไปทำงานหรือเปล่า ใครเป็นเพื่อนร่วมงานบ้าง
เอามาตรวจด้วยถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ ใช่
อ่ะข้อต่อมาปฏิบัติการนี้ ยังจะฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเปราะบางในชุมชนซึ่งแปลว่ากลุ่มนี้หนึ่งต้องผลเป็นลบก่อนถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
สอง ผู้สูงอายุ
เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ป่วยติดเตียง
ผู้พิการ
อ่า และข้อที่สามกรุงเทพมหานครจะจัดหาถุงยังชีพ
และภาคเอกชนก็จะร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องใช้และอาหารมาสนับสนุนนะคะ
นี่ฮะ จะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่น้องไบรท์
จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันนี้เลย สี่ สิงหาคมเป็นวันแรกค่ะ
อ่า นี่
วันนี้เลย
เห็นภาพไหมครับทุกผู้ชมฮะ เห็นภาพอย่างนี้ก็ต้องบอกว่ามีความหวังแม้สถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง